เอาคุณผู้ชมไปต่อกันที่คาเฟ่ลับสุดยอดกันบ้าง ถามว่าลับขนาดไหนอะลับขนาดที่ว่าประตูทางเข้าอยู่ไหนอะก็ยังหาไม่เจอค่ะ คือประสบการณ์ร้านลับนะคะลับจนคนไปท้อ <laughs> จะได้เข้าได้กี่โมงคะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่จะได้สั่งอาหารคะสาวสองคนนี้นะคะเขามาที่ร้านคาเฟ่ที่เขาบอกกันว่าเป็นร้านลับแบบลับจริงๆเพราะเมื่อมาถึงร้านแล้วทั้งคู่ก็เดินไปเปิดประตูปรากฏประตูเปิดไม่ได้ไม่ว่าจะผลักจะดันจะทึงจะดึงอะไรนะคะไม่เป็นผลเนี่ยจนมีคนตะโกนบอกว่าประตูที่เห็นเนี่ยก็คือประตูหลอกประตูทางเข้าของจริงอ่ะอยู่ข้างๆทั้งสองสาวก็เลยหันไปหาประตูข้างๆที่เห็นเป็นกำแพงหินนั่นแหละค่ะแต่พยายามผลักแล้วนะตอนแรกก็ยังเปิดไม่ได้แต่พอลองอีกหลายครั้งปรากฏว่ากำแพงหินที่เปิดเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันเปิดได้จริงๆแต่กว่าจะเปิดได้เธอก็บอกท้อเหมือนกันนะคะทั้งหิวด้วยนี่เปิดได้แล้วนะคะแถมยังเหนื่อยหาประตูร้านอีกท้อสุดๆไปเลยนะคะหลายคนก็เลยมาแซวไงบางคนบอกว่าจากลูกค้ากลายเป็นผู้ประสบภัยบางคนบอกถึงร้านสิบโมงได้กินบ่ายสามนะเนี่ยส่วนบางคนบอกนี่ไม่ใช่ร้านลับแต่น่าจะเป็นประตูลับมากกว่า
อืม อืม อ่าร้านนี้อยู่ที่ในกรุงเทพนั่นเองนะครับผมอ่ะก็นำมาฝากกันนะครับ